สวัสดีครับของเย็นวันจันทร์ พามาดูสวน ว่า ถั่วเขียวอะ ถั่วเขียวหนึ่งเดือน โอ้ ถั่วเขียวหนึ่งเดือนกันเนี่ย เข้าเดือน หว่านเมื่อเดือนตุลาพฤศจิกาประมาณหนึ่งเดือนเนี่ย หามาดู กำลังงามเลยครับเนี่ย พริกออกดอกเต็มเลยเนี่ย ตามภาษาคนบ้านสวนนะครับเนี่ยอยู่บ้านสวน พริกกระดกดกมากเลยเนี่ย ดกมากเลย พริกจินดาเปล่ามันไม่เผ็ดนะ แคเขาแค แคพันเตี้ย ออกดอกเต็มเลย นี่ก็แคเหลือง แค แคสีม่วง เรียกอะไรเนี่ย นี่นะครับเนี่ย กำลังงามเลย เขาไม่ต้องสิฉีดยาเขาไม่ได้ใส่ปุ๋ยแล้วนั่นเนี่ย ฉีดยาฆ่าหญ้าครั้งเดียวเลยเนี่ย แล้วมันขึ้นงามมากเลย ดูบรรยากาศครับเนี่ยตอนเย็น จะหกโมงแล้วจะหกโมงแล้วก็จะมืดแล้วเนี่ย ว้าว มะขาม อันนี้ไถไถไถคาดไถดักไถดะเขาเรียกไถอะไรอะ แล้วก็ จะหว่านข้าวอีก จะหว่านข้าวอีกประมาณนะ น่าจะประมาณเดือนหน้านะครับเนี่ย น่าจะประมาณเดือนหน้าเนี่ย จะเป็นข้าวสามเดือน จะประมาณนี้นะครับเนี่ย ช่วงนี้จะไม่ค่อยได้ลงเลยนะ